สักวันหนึ่งเธอจะเป็นคนรักของฉัน ประโยคสั้นๆที่เด็กชายลีโอเนล Messi วัยเพียง เก้า ขวบเขียนลงในจดหมายถึงเด็กหญิงข้างบ้านที่ชื่อว่าอันโตเนล่า ร็อกคุโซเอาเขียนด้วยความบริสุทธิ์ใจของเด็กผู้ชายคนหนึ่งโดยที่ไม่มีใครคาดคิดว่าความรักอันแสนซื่อในวันนั้นจะกลายเป็นรักแท้ที่ยืนยาวมาถึงวันนี้ หากเส้นทางค้าแข้งของ Messi นะครับสามารถสร้างหนังได้หนึ่งเรื่องเรื่องราวคงเต็มไปด้วยความสนุกอารมณ์ดราม่าที่มีความโรแมนติกสอดแทรกเข้ามาเป็นระยะระยะจากหัวใจที่ใสซื่อที่เขียนจดหมายถึงความรักวัยใสของเขาวันนี้ครับเวลาเดินผ่านมากว่า ยี่สิบเจ็ด ปี ชายคนนี้ได้กลายเป็นตำนานลูกหนังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของโลกแม้ว่าอายุจะเปลี่ยนไปร่างกายก็จะเปลี่ยนแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปครับนั่นคือหัวใจของเขาที่มอบให้กับอันโตเนล่าเสมอมา Messi กับอันโตเนล่ารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆในฐานะเพื่อนบ้านตัวน้อยเพื่อนเล่นในวัยเด็กและคนที่เติบโตมาพร้อมกับความฝันอันยิ่งใหญ่เส้นทางชีวิตของทั้งคู่ไม่ได้ราบรื่นและไม่ได้จะเป็นคู่ครองกันด้วยซ้ำเนื่องจากตอนที่ Messi อายุ สิบ ขวบเขาถูกพบว่ามีภาวะขาดฮอร์โมนการเติบโตทำให้เขามีรูปร่างที่ไม่เหมาะแก่การเล่นฟุตบอลโดยความผิดปกตินี้ครับจะเกิดขึ้นเพียงหนึ่งในยี่สิบล้านคนเท่านั้นในขณะที่ประกันสุขภาพของพ่อเขาครับครอบคลุมค่าใช้จ่ายเพียงสองปีส่วนสโมสรนีวิลโอบอยอดีตต้นสังกัดที่จะตกลงช่วยค่ารักษาก็ไม่สามารถทำได้เพราะมาโดนวิกฤตเศรษฐกิจในประเทศอาร์เจนตินาเล่นงานซึ่งทางเดียวที่จะรักษา Messi ได้กับการใช้เงินประมาณเดือนละ สามหมื่น นั่นคือการย้ายไปอยู่กับบาร์ซ่าประเทศสเปนซึ่งตอนนั้นเชิญเขาไปทดสอบฝีเท้าหลังจากผู้อำนวยการสโมสรได้เห็นความสามารถเรื่องฝีเท้านะครับจึงตกลงที่ทำสัญญากับ Messi ทันทีตอนนั้นท่านผอ.ไม่ได้เตรียมเอกสารอะไรมาทำให้วันนั้นครับมันกลายเป็นวันที่ต้องจารึกเพราะว่าสัญญาฉบับแรกของ Messi กับบาร์ซ่าถูกทำขึ้นจากกระดาษเช็ดปากในร้านอาหารบาร์เซโลนาสัญญาว่าจะจ่ายค่ารักษาให้ทั้งหมดถ้าย้ายมาอยู่สเปนจึงทำให้เขาและครอบครัวนะครับย้ายมาที่นี่ตั้งแต่ สิบสาม ปีแน่นอนว่าการย้ายมาอยู่สเปนทำให้ Messi ต้องห่างจากอันโตเนล่าความห่างไกลอาจทำให้ความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่างเลื่อนล่างแต่สำหรับความรักบางครั้งความห่างไกลนี้ก็ทำให้อะไรอะไรมันชัดเจนได้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าสายใยแห่งแรกรักระหว่าง Messi กับอันโตเนล่าไม่เคยขาดกันไปไหนทั้งคู่ยังเฝ้ารอเวลาที่จะได้พบกันอยู่เสมอในสักเวลาหนึ่งแม้ว่า Messi จะโด่งดังค้ำฟ้าเป็นซูเปอร์สตาร์แห่งวงการลูกหนังโลกแต่ Messi ไม่เคยมีข่าวเสียหายในชีวิตคู่เขากับอันโตเนล่าใช้ชีวิตร่วมกันในทุกช่วงเวลาความทรงจำของชีวิตและอยู่ในทุกช่วงเวลาความสำเร็จกัน Messi และอันโตเนล่าแต่งงานกันเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ทั้งคู่จูงมือเข้าพิธีวิวาห์ด้วยการจัดงานแต่งที่โรงแรมหรูใจกลางเมืองโรซาริโออาร์เจนตินาบรรยากาศวันนั้นนะครับอบอุ่นมีแขกมาร่วมงานประมาณ สองร้อยหกสิบ คนถูกขนานนามให้นี่เป็นพิธีวิวาห์แห่งศตวรรษครอบครัวของ Messi มีพยานรักเป็นเด็กชายน่ารักสามคนประกอบไปด้วยติอาโกมาเตโอและชิโร่คนสุดท้องของวงตระกูลภาพที่ Messi ยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปให้เมียกับถ้วยแชมป์บอลโลกมันเป็นภาพที่อบอุ่นหัวใจและเป็น iconic ตลอดกาลไม่ใช่แค่อันโตเนล่านะครับที่โชคดีได้ Messi เป็นคู่ครองแต่ Messi ก็โชคดีเช่นกันที่ได้เมียอย่างอันโตเนล่าเป็นคู่ครอง การวางตัวของเธอนั้นครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหลังบ้านเป็นภรรยาเป็นเพื่อนเป็นแม่ของลูกๆเธอทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบเธอไม่เคยใช้สิทธิพิเศษไม่เคยสร้างปัญหาให้กับสามีของเธอต้องเดือดร้อนเลยสักครั้งโตเนล่าเป็นเหมือนรอยยิ้มเป็นบ่อฮิวหัวใจเป็นความรักให้กับ Messi ทุกเวลา Messi เคยเล่าว่าอันโตเนล่าไม่ชอบฟุตบอลต่อให้เขาจะยิงสองประตูทำแฮตทริกคว้าแชมป์โลกแต่อันโตเนล่าไม่ได้รู้สึกอินมากเท่าไหร่แต่ทว่าเมื่อใดที่ Messi ต้องเจอกับความผิดหวังเธอจะยืนเคียงอยู่ข้างเขาเสมอเพราะในวันที่เธอเคยทุกข์ที่สุดหลังเสียเพื่อนสนิทจากอุบัติเหตุ Messi เคยบินข้ามน้ำข้ามทะเลไปอยู่เคียงข้างแล้วเช่นกันหากชีวิตของ Messi ในสนามคือความสำเร็จครอบครัวและอันโตเนล่าก็เป็นเหมือนรอยยิ้มเป็นความสุขของเขาไปตลอดกาลต่อให้อันโตเนล่าไม่ชอบฟุตบอลแต่เรามักจะเห็นเธอกับลูกๆไปส่งกำลังใจให้ Messi ติดขอบสนามอยู่เสมอขอให้ทุกคนได้เจอรักแท้ที่สวยงามเหมือนกับที่ Messi เจออันโตเนล่านี่เป็นเรื่องราวความรักที่พิสูจน์ได้เห็นนะครับว่ารักแท้ไม่จำเป็นต้องโรแมนติกแบบในนิยายแต่เป็นความรักที่เติบโตจากมิตรภาพความเข้าใจและการอยู่เคียงข้างกันในทุกช่วงเวลาก็ทำให้ชีวิตสมบูรณ์แบบแล้วครับ